วันนี้ผมก็จะมาทดสอบมังกรพิษให้ดูกันอีกครั้งนะครับแบบละเอียด ซึ่งคราวก่อนนะผมไม่ได้ test ในส่วนของเจ้าซีซ่าไปนะ แล้วก็คราวนี้จะมีเพิ่มเติมเป็นเจ้าเสี่ยวเข้ามานะครับ ก็จะมีด้วยกันทั้งหมด สี่ ตัวคือ มิชา เสี่ยว ไปเจียว แล้วก็เจ้าซีซ่านั่นเองนะครับ แต่จะไม่ได้มีการทดสอบนะครับ combo เพิ่ม damage พิษของเจ้าตัวหลัวชานะ เพราะว่าผมไม่ได้กดมานะครับ ไม่มีสักหนึ่งตัว ก็ไปดูรายละเอียด skill กันอีกครั้งนะครับสำหรับเจ้า สี่ ตัวนี้นะครับ ก็ยังคงยืนกรานว่ามิชาเป็นตัวที่ ดี พี เอส สูงสุดนะครับ damage critical สามร้อยเปอร์เซ็นต์เป้าหมายเดี่ยว แล้วก็มีติดพิษ สอง วินาที ความเร็วโจมตี หนึ่งร้อยหกสิบหก นะครับ เจ้าเสี่ยวนะครับจะเป็น damage critical สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ติดพิษ สอง วินาทีเช่นกัน แล้วก็จะมีความเร็วโจมตี หนึ่งร้อยสามสิบหก น้อยกว่ามิชา ทั้งในแง่ของ damage แล้วก็ความเร็วโจมตี ไปเจียวนะครับจะมี damage critical นะครับ สามร้อยเปอร์เซ็นต์เท่ากับตัวมิชาเลย แต่ว่าจะเป็นระยะหมู่นะครับก็คือ สอง เมตรรอบเป้าหมาย แล้วก็จะมี damage เพิ่มเติมเป็นยาพิษของเพกกักเนี่ยซึ่งจะแรงกว่าทั้งมิชา แล้วก็เจ้าเสี่ยวนะครับ เพราะว่ามัน สอง วินาทีเท่ากันก็จริง แต่ว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ต่อ ศูนย์จุดสอง วิก็คือ สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ถ้าเทียบกับมิชากับเสี่ยวเนี่ยที่ทำได้แค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์คูณกับ สอง วินาทีนะครับ ก็คือแค่ สี่สิบ น้อยกว่ากันคือประมาณ สิบ เท่า เฉพาะในส่วนของพิษนะ ส่วน damage critical เนี่ยถึงแม้จะแรงเท่ากับมิชา แต่ความเร็วโจมตีแค่ หนึ่งร้อยสิบเก้า นะครับ แต่ก็นั่นแหละรวมๆแล้วนะครับทำให้ไปเจียว damage รวมทั้งพิษ แล้วก็ damage critical รวมทั้งหมดเนี่ยก็คือถือว่าสูงกว่ามิชาแล้วก็เสี่ยวนะครับ และตัวสุดท้ายนะครับเจ้าซีซ่าคือ ดี พี เอส นะครับก็คือตัว damage critical สองร้อยเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์เอาไปคูณกับความเร็วโจมตีเนี่ย แปดสิบห้า ก็คือถือว่าน้อยที่สุดในบรรดาทั้งหมด สี่ ตัว ส่วนติดพิษนะครับก็คือ damage เท่ากับมิชาแล้วก็เสี่ยวนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์คูณ สอง วินาทีก็คือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็คือทั้งหมด สี่ ตัวนะครับ ปริมาณความต่อเนื่องของการติดพิษเนี่ยก็คือ สอง วินาทีเท่ากันหมด แต่ว่าถ้าเกิดดูตามความเร็วโจมตีแล้วเนี่ย เจ้าตัวที่เป็นซีซ่าเนี่ยจะต่อเนื่องของพิษได้น้อยที่สุดนะครับ ความเร็วโจมตีต่ำสุดคือ แปดสิบห้า อันดับ สาม ความต่อเนื่องก็คือจะเป็นเจ้าไปเจียวนะครับ ความเร็วโจมตี หนึ่งร้อยสิบเก้า อันดับ สอง ก็จะเป็นเจ้าเสี่ยวความเร็วโจมตี หนึ่งร้อยสามสิบหก แล้วก็อันดับหนึ่งนะครับความเร็วโจมตี หนึ่งร้อยหกสิบหก ก็คือเจ้ามิชา เฉพาะความต่อเนื่องของพิษนะครับ แต่ว่าเดี๋ยว damage test นะผมจะไป test แบบเดี่ยวทั้ง สี่ ตัวเลย มิชาจะมี Active Skill เป้าเดี่ยวเพิ่มเติมเป็น เจ็ดร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ คำสาป สิบ วิ เสี่ยวจะมี Active Skill เป้าเดี่ยว เจ็ดร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็จะมีการ warp คู่ต่อสู้นะครับ แต่ว่าในบอสที่เป็นมังกรขาวเนี่ยจะไม่สามารถ warp ได้นะครับ ไปเจียวจะไม่มี Active Skill นะครับ แต่ว่าจะมีการมอบ buff นะครับ ก็คือทำให้เพิ่มโจมตีจุดอ่อน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ให้กับระยะไกล ซึ่งรวมถึงตัวมันเองด้วยนะครับ ก็คิดว่าตัวนี้น่าจะทำให้เสถียรขึ้นมากกว่าการรอ buff ของเจ้าซุนหงอคงเพียงอย่างเดียวนะ สุดท้ายจะเป็นเจ้าซีซ่าที่จะมี Active Skill นะครับ เป็น skill หมู่นะครับ สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ทำให้เป็นใบทั้งหมด ซึ่งไอ้ตัวนี้จะดีกับการเคลียร์ลูกน้องนะครับ ซีซ่าของผมนะครับจะเป็นเลเวล ห้าสิบ ไม่มีลูกเต๋านะครับ แล้วก็ตัวประดับไม่มี ไปเจียวมีลูกเต๋านะครับ damage critical สามอัน แล้วก็ตัวประดับไม่มี ทั้งไปเจียวแล้วก็ซีซ่าจะเป็น หนึ่ง ดาวนะครับ น้องเสี่ยวจะมี damage critical เป็นลูกเต๋าสามอันนะครับ แล้วก็ประดับไม่มี ส่วนมิชานี่จะเยอะสุดนะครับ เพราะว่าจะมี damage critical สามอัน แล้วก็มีประดับแม่นกับประดับคีนะครับเลเวลสาม รวมทั้งเลเวลสูงสุดตอนนี้มิชาจะเป็น ห้าสิบห้า ตัวเดียวนะครับ ส่วนเสี่ยวจะเป็น ห้าสิบ แล้วก็ทั้งมิชาแล้วก็เสี่ยวจะเป็น สี่ ดาวนะครับ จะขอทดสอบ damage เดี่ยวของทั้ง สี่ ตัวก่อนนะครับ ก็จะเริ่มจากเจ้ามิชา แล้วก็ผมจะเอาลูเคเซียมาเป็นแทงนะ ก็คือเพื่อไม่ให้มันโดน damage นะครับตายก่อน ตัวแรกก็จะเป็นมิชานะครับ ขอทดสอบทั้งหมดอย่างละ สาม รอบนะครับ อันนี้ชามิชาแบบเดี่ยวนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูตอนตีลูกน้องด้วยนะ ก็คือพอลูกน้องออกมาตอนที่วินาทีที่สิบนะครับ อ่ามิชามันจะไปตีลูกน้องนะครับก่อนนะไม่ช่วงนี้ damage ขาดไปนะครับ แล้วก็จะตีลูกน้องเสร็จสี่ตัว แล้วก็ไปตีบอสนะครับ ก็จะเสีย damage ช่วงนี้ไปพอสมควรนะครับ เพราะมันจะไม่มี damage ในการเคลียร์ลูกน้องสำหรับเจ้ามิชานะครับ damage รอบแรกสั่งสามล้านสองนะ รอบที่สองจะเป็นสี่ล้านเจ็ดนะครับ รอบที่สามจะเป็นห้าล้าน ก็เฉลี่ยประมาณสี่ล้านนะครับ ต่อไปจะเป็นเจ้าเสี่ยวนะครับ เดี๋ยวตอนสิบวินะครับ มาดูลักษณะการเคลียร์ลูกน้องของเจ้าเสี่ยวกัน ของเสี่ยวนี่จะข้ามการโจมตีลูกน้องไปเลยนะ เพราะว่าด้วยระยะหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับ เนี่ยมันตีแต่บอส ทำให้มันไม่ต้องเคลียร์ลูกน้องอ่ะพูดง่ายคือ damage ของเจ้าเสี่ยวเนี่ยจะไม่เสียไปในการจัดการลูกน้องเลยนะ จะเข้าเป้าที่บอสอย่างเดียว ก็เลยทำให้ damage รวมนะครับ ถือว่าสูงกว่านะครับ ค่าเฉลี่ย รอบที่สองนะครับสำหรับเจ้าเสี่ยวก็จะเป็นห้าล้านห้าเพราะอย่างที่บอกคือมันไม่ต้องเสียเวลาตีลูกน้องเหมือนเจ้าเจ้ามิชานะครับ เจ้าเสี่ยวนะครับสามครั้งก็เฉลี่ยประมาณหกล้านถือว่าสูงกว่า มิชาเพราะว่าอย่างที่บอกคือมิชาจะเสียเวลาในการเคลียร์ลูกน้องแต่ว่าในรูปแบบทีมจะต่างกันนะครับเพราะว่าในรูปแบบทีมอ่ะเราจะมีตัวอื่นในการเคลียร์ลูกน้องด้วย ต่อไปก็จะเป็นเจ้าไปเจียวนะครับ ไปเจียวนี่จะมี damage หมู่นะครับค่อนข้างเยอะเพราะว่าตัวมันเองตี ดี พี เอส นะครับตีปกติ critical ก็จะเป็น damage หมู่แล้วก็มีพิษนะครับที่เป็นหมู่ด้วยคิดว่าความสามารถในการเคลียร์ลูกน้องน่าจะสูงกว่ามิชาแล้วก็เจ้าเสี่ยวนะ เดี๋ยวมาดูการจัดการเคลียร์ลูกน้องกันนะครับ มันจะข้ามไปเหมือนกันนะข้ามการตีลูกน้องไปเลยนะครับ แล้วก็ไปตีเข้าที่บอสเป็นหลักนะครับ เพราะฉะนั้นเจ้าไปเจียวก็คือข้ามการตีลูกน้องไปเช่นกันนะครับ ฉะนั้น damage ก็เลยจะสูงกว่ามิชา อันนี้สองสามล้านแปดนะครับ เมื่อกี้ห้าล้านเจ็ดใช่ไหม ครั้งที่สามจะเป็นสี่ล้าน เพราะฉะนั้นของไปเจียวจะอยู่ประมาณสี่ล้านนะครับ ก็จะใกล้เคียงกับมิชานะ อันนี้เฉพาะตีบอส เฉพาะตีแบบเดี่ยวนะ เดี๋ยวแบบกลุ่มจะไป test กันอีกทีหนึ่ง สุดท้ายจะเป็นเจ้าซีซ่านะครับ ซีซ่ามาดูลักษณะการเคลียร์ลูกน้องกันนะครับ ตอนสิบวินะครับ ซีซ่าจะออก skill active skill พอดี ซึ่งปึ๊บแต่ว่าลูกน้องไม่ตายนะ แต่ว่าการตีต่อหลังจากนั้นก็คือเจ้าซีซ่าก็ยังตีเป็นบอสเดี่ยวอยู่ดีนะครับ แสดงว่าในทั้งหมดทั้งหมดสี่ตัวเนี่ย ก็คือจะมีแค่มิชานะครับที่มันจะไปตีลูกลูกน้องก่อนนะ แต่ว่า damage เดี่ยวก็จะตามที่เห็นนะครับว่า ดี พี เอส สุดท้ายแล้วของเจ้าซีซ่าก็จะน้อยสุด ครั้งแรกสามล้านห้านะครับ ถึงแม้จะไปตีบอสเป็นหลักก็ตามสามล้านห้า แล้วก็รอบที่สามนะครับสามล้านห้านะครับ เท่ากันหมดเลย ก็โดยสรุปแล้วทั้งหมดสี่ตัวเนี่ย ดี พี เอส นะครับ ก็ไล่เรียงกันนะ ก็จะเป็นเจ้าเสี่ยวระดับหนึ่งนะครับ ไปเจียวอันดับสอง มิชาอันดับสาม แล้วก็อันดับสี่จะเป็นซีซ่านะครับ ตามคาดนะ ก็ตามการที่วิเคราะห์สเกลพลังของ skill นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวพอเราเปลี่ยนเป็นการ test แบบกลุ่มนะครับ มันจะมีลักษณะที่แตกต่างกันไปยังไงบ้างนะครับ ผมขอเริ่มจากมิชาก่อน ทีมก็เหมือนเดิมนะครับ ริโป้ buff โจมตี buff อัตราคิ buff damage คิ buff แม่น ตัวลดหลบ ตัวลดเกราะ แล้วก็ตัวเพิ่มความเร็วกับตัวเพิ่มอัตราโจมตีจุดอ่อนนะครับ สำหรับเจ้ามิชานะครับ การ test แบบกลุ่มนะครับ จะเป็นยังไง คิดว่า damage น่าจะดีขึ้น เพราะว่าเจ้ามิชามันจะไม่ต้องไปตีบอสแล้วไง ให้มันต้องมันจะไม่ต้องเคลียร์ลูก เพราะว่าตัวเคลียร์ลูกของผมมันจะมีตั้งแต่ตัว Seven Knights ทุกตัวนะครับ ไอรีน ลาเชล เดลโลน แล้วก็ตัวที่เป็นสไปร์นะครับ เคลียร์ลูกได้หมดเนี่ย ก็คือ skill ชุดเดียวตายหมดนะครับ ขอดูการเคลียร์ลูกรอบที่สอง เห็นไหม skill active ทีเดียวหมดนะครับ สำหรับมิชารอบแรกนะครับ สองร้อยแปด ล้าน มิชารอบที่สองนะครับจะเป็น หนึ่งร้อยเก้าสิบหก ล้าน มิชารอบที่สามนะครับจะเป็น สองร้อยห้า ล้าน อันนี้ขอทดสอบสักห้ารอบนะ สองร้อยห้า ล้าน ก็อันนี้ตกลงไปนะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดล้าน ก็เฉลี่ยตอนนี้ขอสักประมาณหนึ่งร้อยเก้าสิบล้านแล้วกันนะ ต่อไปจะเป็น เสี่ยวนะครับ เดี๋ยวมาดูลักษณะการเก็บลูกน้องก่อนนะครับที่สิบวิ ก็เหมือนเดิมนะครับ skill active ของสี่ตัวหน้านะครับของผมเป็น Seven Knights สี่ตัวก็จะเคลียร์ลูกน้องได้เร็วนะครับ รอบแรกสองร้อยสิบห้าล้านสำหรับเจ้าเสี่ยว รอบที่สองสูงขึ้นไปเป็นสองร้อยสามสิบสามล้านนะครับ รอบที่สาม สองร้อยยี่สิบสี่ล้านนะครับ สองร้อยสามสิบสี่ล้านนะครับผมดูแววแล้วผมว่าเสี่ยวนี่น่าจะเยอะสุดหรือเปล่า แล้วก็สองร้อยห้าล้านนะครับสำหรับเจ้าเสี่ยวนี่ผมเฉลี่ยให้สูงหน่อยนะรู้สึกประมาณสองร้อยสิบล้านนะครับ จริงๆมันขึ้นไปสองร้อยสามสิบล้านบ่อยเหมือนกันนะ ต่อไปก็จะเป็นเจ้าไปเจียว อ๋อนี้ผมบอกก่อนนะครับว่าผมมีสมบัติที่บูทแม่นยำกับบูทโจมตีของอ่าโจมตีใกล้ค่อนข้างเยอะนะครับ เจ้าไปเจียวนะครับลักษณะการเคลูกจะเป็นยังไง การเคลียร์ลูกมันจะเร็วกว่าเร็วนะเหมือนจะเร็วกว่านะครับเพราะว่ามันจะมีพิษ พิษที่เป็นหมู่นะครับกับ ดี พี เอส ที่เป็นหมู่ของเจ้าตัวไปเจียวเพิ่มเข้าไปด้วยนะการเคลียร์ลูกเร็วไม่เร็วเนี่ยเป็นผลต่อการสังหารบอสนะครับเพราะว่าตัวที่มันตีเป้าเดี่ยวอย่างพวกลิงอย่างแทโออย่างเงี้ยเออแทโอมัน skill หมู่นี่หว่าเฮ้ยแต่ว่าการตี ดี พี เอส มันเป็นกลุ่มเฮ้ยเป็นเดี่ยว ให้ร้อยเจ็ดสิบล้านนะครับจะตกลงมา รอบที่สองร้อยหกสิบล้านนะครับ รอบที่สามสำหรับไปเจียวหนึ่งร้อยแปดสิบล้าน รอบที่สี่นะครับไปเจียวจะเป็นหนึ่งร้อยหกสิบสองล้าน แล้วก็รอบที่ห้านะครับไปเจียวจะเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบแปดล้าน อันนี้ผมบอกได้นิดนึงว่า ส่วนหนึ่งอ่ะมาจากตัวที่เป็นสมบัติด้วยนะตัวตีใกล้ผมจะตีแรงกว่าแต่ว่านั่นแหละมันเป็นแค่ส่วนหนึ่งผมจะบอกว่าการใส่เจ้าไปเจียวเข้ามาเนี่ยหลายๆคนนะอาจจะได้ damage ที่สูงกว่าเพราะว่าทำไม ผมเชื่อว่าหลายๆคนน่ะไม่ได้ใช้ตัวไอรีนแบบผมใช้คิมดกจา ซึ่งไอรีนกับคิมดกจาจะมีข้อแตกต่างนิดนึงคือ การใส่ไอรีนนะครับจะทำให้เคลียร์ลูกน้องได้เร็วกว่าคิมดกจาทำให้เวลาคุณใส่ไปเจียวเข้ามาเนี่ยของผมที่ใส่ไอรีนอ่ะจะไม่ได้มีผลในการเคลียร์ลูกน้องเร็วต่างกัน แต่ถ้าเกิดคุณใช้ไปคิมดกจาที่ปกติมันไม่ได้เคลียร์ลูกน้องอ่ะมันไปตีบอสเป็นหลักอ่ะ การใส่ไปเจียวขึ้นมา มันจะทำให้เคลียร์ลูกน้องได้เร็วกว่า ก็คือข้อแตกต่างจากผมคิดว่าต่างกันตรงนี้แหละ ก็คือระหว่างคนที่ใช้คิมดกจา พอใส่เป็นไปเจียวจะได้ประสิทธิภาพในการเคลียร์ลูกน้องให้ดีกว่า แต่ของผมอะที่ใช้ไอรีนนะครับ กลายเป็นว่าการใช้มิชากับตัวที่เป็นเจ้าเสี่ยวอะจะได้ damage ที่ดีกว่า เพราะฉะนั้นผมคิดว่าแตกต่างกันตรงนี้แหละสำหรับคนที่บอกผมนะครับว่าทำไมไปเจียวถึงตีได้แรงกว่า น่าจะเป็นเรื่องของการเคลียร์ลูกน้องนะครับ ต่อไปจะเป็นตัวสุดท้ายนะครับที่ผมคิดว่าน่าจะเป็นเป็นประเด็นกันมากที่สุดก็คือเจ้าซีซ่า ทั้งๆที่ทำไม damage ดี พี เอส เดี่ยวอ่ะมันต่ำสุดนะครับ แต่ทำไมเวลาเป็นการตีเป็นกลุ่มอย่างเงี้ยถึงทำผลงานได้ดีนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะ เริ่มจากการเคลียร์ลูกน้องนะครับ ยี่สิบวินะครับ เนี่ย skill มันตูมเดียวหาย ก็คิดว่าผมคิดว่า skill active ของเจ้าซีซ่าค่อนข้างจะมีผลนะ เพราะมันตูมเดียวไงให้ความแตกต่างแค่หนึ่งวินาทีถึงสองวินาทีในการเคลียร์ลูกน้องเนี่ยมีผลมากนะ เพราะฉะนั้นทำให้ damage เดี่ยวของเจ้าซีซ่าถึงจะไม่แรงอ่ะ แต่พอมันเคลียร์ลูกน้องได้เร็วอ่ะ มันก็เลยมีผลดีกับทีมแบบนี้นะครับ เป็น สองร้อยสิบสาม ล้าน รอบที่สองนะครับสำหรับเจ้าซีซ่า สองร้อยสิบ ล้าน รอบที่สามนะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า ล้านนะครับ ก็จะมีตกไปนิดนึง รอบที่สี่สำหรับซีซ่าจะเป็น หนึ่งร้อยเก้าสิบหก ล้านนะครับ แล้วก็รอบสุดท้ายนะครับ รอบที่ห้าเป็น หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม ล้าน เฉลี่ยของซีซ่าเนี่ยสำหรับของผมนะครับ ก็จะเป็นประมาณ สองร้อย ล้าน ก็ถ้าเทียบทั้งหมดในสี่ตัวนะครับ ตัวที่ทำผลงานได้ดีสุดของผมจะเป็นเจ้าเสี่ยว รองลงมาจะเป็นเจ้าซีซ่า แล้วก็มิชาตามด้วยไปเจียวนะครับ ก็ทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยผมคิดว่าแต่ละคนน่ะน่าจะมีพื้นฐานที่ต่างกัน เพราะว่าของผมจะอยู่ในระดับกลางๆนะครับ ก็คือตีบอสมังกรได้ประมาณนี้ก็คือ สองร้อย สองร้อย ล้านนะครับสำหรับคนที่พื้นฐานน้อยกว่านี้มันก็จะตีบอสในระดับที่ไม่ได้สูงมาก ผมคิดว่าในระดับบอสที่ไม่ได้สูงมากเนี่ยก็คือพวกพวกที่เป็น damage เดี่ยวอย่างมิชาหรือว่าเจ้าเสี่ยวอ่ะจะทำผลงานได้ดีกว่า ในขณะที่คนที่ไป test ซีซ่าแล้วดีกว่า น่าจะเป็นคนที่ทำตีบอสในระดับที่มันสูงมากๆแล้วอ่ะประมาณ สามร้อย ล้าน สี่ร้อย ล้านก็คือระดับสุลต่านที่เติมหนักขึ้นไปอ่ะมันจะทำผลงานได้ดี เพราะว่าทำไม เนื่องจากว่าการเคลียร์บอสลูกน้องของเจ้าซีซ่ายิ่งทำได้ไวเท่าไหร่นะครับ มันจะทำให้การตีบอสในช่วงหลังๆอ่ะทำผลงานได้ดีขึ้น เพราะฉะนั้นผมจึงกล้าพูดได้ว่าในระดับบอสที่สูงขึ้นไปเรื่อยๆอ่ะซีซ่าจะทำผลงานได้ดีกว่า แต่ว่าระดับกลางๆผมคิดว่าตัวเลือกจะเป็นเสี่ยว แล้วก็ไปเจียวจะดีกว่านะครับ ส่วนมิชาเนี่ยก็คือมันจะก้ำกึ่ง มิชามันเป็นตัวที่ ตีบอสได้แรงก็จริงนะครับแต่ว่ามันจะ support ทีมได้ไม่ดีเท่าเจ้าเสี่ยวไปเจียวแล้วก็ซีซ่าสามตัวเนี้ย เพราะฉะนั้นโดยสรุปนะครับผมคิดว่าทั้งสี่ตัวเนี้ยแต่ละคนพื้นฐานในดีต่างกันควรจะต้องไป test นะครับ ด้วยตัวเองอะว่าทั้งสี่ตัวตัวไหนดีที่สุดนะครับแต่สำหรับผมเนี่ยตอนนี้กลายเป็นว่าเสี่ยวดีที่สุดรองลงมาก็จะเป็นซีซ่ามิชาแล้วก็ไปเจียวตามลำดับนั่นเองนะครับ สุดท้ายแล้วนะครับการเลือกใช้งานในมังกรพิษเนี่ยผมคิดว่ามันจะต่างกันกับตอนสมัยเผาไหม้ที่ตัวเลือกมันมีแค่เจ้าซาฮาระแล้วก็เจ้าราเชลนะครับซึ่งราเชลมันด้อยกว่าอยู่แล้วเพราะว่าราเชลมันแปะตัวที่เป็นเผาไหม้ได้แค่ห้าวิในขณะที่ซาฮาระนะครับสิบวิแล้วก็ตัวเลือดไหลเนี่ยมันไม่มีตัวเลือกให้เปรียบเทียบนะครับก็จะมีแค่เจ้าแบ็คโรสตัวเดียวส่วนรอบนี้มันมีตัวเปรียบเทียบทั้งหมดสี่ตัวนะครับก็เลือกใช้งานนะครับตามพื้นฐานแต่ละ ไอ ดี นะครับผมคิดว่ามันต่างกันแล้วแหละทั้งสมบัติโบราณที่ support ทั้งการเคลียร์ลูกน้องทั้งระดับที่คุณไปถึงนะครับทุกอย่างมันมีผลแตกต่างกันหมดแต่ผมก็แค่มา test ให้ดูนะครับทั้งสี่ตัวให้ดูแต่คราวนี้ละเอียดที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้แล้วสำหรับวันนี้ผม PICz ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ